ไข่เค็มเกลือใบเตย คุณสมบัติและคุณค่าทางอาหารของไข่เค็มเกลือใบเตย 1. ไข่เป็ดมีคุณสมบัติธาตุเหล็กที่สูง 2. ใบเตยช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นมีกลิ่นหอม เป็นยาขับปัสสาวะแก้โรคเบาหวาน มีคลอโรฟิลล์สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ 3. เป็นการถนอมอาหารสดให้มีอายุนานได้ถึง 1 เดือน โดยไม่พึ่งตู้เย็น สามารถอยู่ได้ในอุณหภูมิที่ปกติ 4. สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงเกือบเท่าตัว 5. สามารถนำผลิตภัณฑ์มาแปรรูปในการประกอบอาหารได้หลายอย่างเช่น ไข่ดาว ไข่เค็ม ยำไข่เค็ม ผัดเผ็ด 6. ไข่เค็มสามารถนำมารับประทานอาหารกับข้าวร้อนๆ ข้าวต้ม ได้ในยามเร่งด่วน 7. สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครอบครัวในชุมชน เพื่อลดปัญหาการว่างงาน ลดปัญหาการไปทำงานต่างถิ่น เพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายให้กับคนในชุมชนค่ะ อุปกรณ์ในการทำไข่เค็มใบเตยมีดังนี้ค่ะ ไข่เค็มเกลือใบเตยจะมีขั้นตอนการทำยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ 1. หั่นใบเตยเป็นเส้นเล็กๆ 2. ตำใบเตยให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น 3. นำเกลือเม็ดมาโขลกให้ละเอียด 4. นำไข่เป็ดมาล้างน้ำให้สะอาด 5. นำไข่เป็ดมาเช็ดให้แห้ง 6. เทน้ำส้มสายชูให้ท่วมไข่เป็ดและแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที 7. นำส่วนผสมที่เตรียมไว้ทั้งหมดมาผสมเข้าด้วยกัน 8. นำส่วนผสมที่ได้มาพอกไข่ที่เตรียมไว้ ขั้นตอนสุดท้ายนำไข่เค็มพอกใบเตยที่ได้ใส่ถุงและมัดปากถุงให้สนิท